สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำลาวาตามคอมเมนต์คนนี้ที่ขอมานะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกกดมาที่เมนูด้านบนตรงนี้ กด Prop และกดมาที่ตรงนี้ค่ะ ให้เราเลือก for นะคะทุกคน ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับให้มันเนี่ยกว้างนะ ถ้าเราอยากได้เมืองลาวาทั้งเมืองเราก็ต้องกดให้มันแบบใหญ่ทั้งเมืองเลยนะทุกคน แต่เราจะยกตัวอย่างทำนิดนึงก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าทำทั้งเมืองเนี่ยก็คือจะทำให้คลิปยาวนะ แล้วก็ปรับความสูงได้เลย แต่ถ้าอยากให้ดูเหมือนแบบตัวจมลงไปในลาวาก็คือเลื่อนลงมา และก็กดติ๊กถูกตรงนี้ออกไปนะคะ นี่มันก็จะเหมือนจมกับลาวานะ สามารถทำได้กับว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะทุกคน หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมากดมาที่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีให้เป็นเหมือนลาวานะ กดมาที่ตรงนี้เลย และกดมาที่อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวดำนะ เดี๋ยวเรามากดกากบาทและกด Color หนึ่ง แล้วก็ทำการเปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะคะทุกคน อ่ะ แดงแบบนี้เลยนะ ให้แบบเป็นแดงฉูดฉาดแบบนี้นะคะทุกคน แบบแดงเข้มๆ มันก็จะเหมือนแบบเป็นลาวานะคะทุกคน ลาวาก็เกิดจาก เอ่อ มันเป็นภูเขา ภูเขาอะไรนะ ภูเขาไฟระเบิดนะคะ แล้วก็มีเป็นลาวาแบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆแบบนี้เลย ในคลิปหน้าอยากจะให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้เราก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย